ในวันนี้ Quizizz มี เอ ไอ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณครูนำคลิปวิดีโอนำลิงก์ของเว็บไซต์มาใส่เนี่ย เอ ไอ ในเว็บไซต์ Quizizz ก็ช่วยให้คุณครูเนี่ยสร้างข้อคำถามหรือเกมได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ ไปพิสูจน์และเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ Quizizz เกมตอบคำถามห้องเรียนแตก episode ที่ สิบสี่ มาแล้วนะครับ และ episode นี้ว้าวว้าวว้าวมากครับผม ในวันนี้นะครับจะพาคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็พาทุกท่านไปเรียนรู้ความสามารถของ เอ ไอ ที่ค่อนข้างเจ๋งแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ นั่นก็คือการสร้างชุดของข้อคำถามชุดของเกม เพียงแค่นำลิงก์ของเว็บไซต์มาใส่ หรือนำลิงก์ของคลิปวิดีโอมาใส่ เอ ไอ ที่อยู่ในเว็บไซต์ Quizizz เนี่ยก็จะประมวลผลเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าต้องการกี่ข้อแล้วสร้างออกมาเนี่ยมีตัวเลือกมีเฉลยให้เลยแบบเสร็จสรรพและแบบ ประหยัดเวลามากๆ อยากจะชวนไปเรียนรู้พิสูจน์ และนำไปใช้ประโยชน์กันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเบาๆเป็นกำลังใจให้ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปว้าวว้าวว้าวด้วยกันครับอันดับแรกนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกของ Quizizz นะครับแต่เป็นคลิปที่ สิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับการสมัครใช้งาน การสร้างการนำไปใช้ในแบบต่างๆนะครับไม่ว่าโหมดไหนๆก็ตามเนี่ยแวะไปเรียนรู้ที่ playlist ของ Teachdent Share ได้นะครับหลังจากที่ทุกท่านเข้ามาใน Quizizz เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาหาเว็บไซต์หรือข้อมูลที่เราต้องการจะให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยสร้างเกมหรือแบบทดสอบให้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เนื้อหาเดิมเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์นะครับ ผมก็จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ คัดลอกก็กด คอนโทรล ซี ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่เว็บไซต์ Quizizz นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของที่เขียนว่า Create with Quizizz เอ ไอ นะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปที่เมนูที่ สาม ด้านขวามือสุดที่เขียนว่า Create with Link นะครับ หรือว่า Create with ยู อาร์ แอล กด Upload ยู อาร์ แอล นะครับ เราก็นำ ยู อาร์ แอล มาใส่นะครับ วางตรงนี้เลย ซึ่งจะวางเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวไปลองแบบเว็บไซต์กันก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดวางนะครับ เราก็เลือกระดับนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเกรดห้านะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้เลยนะครับ สามารถเลือกจำนวนของข้อคำถามได้ด้วย มีตั้งแต่อัตโนมัติไปจนถึง สิบห้า ข้อ ในที่นี้ผมจะลองสัก แปด ข้อก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีม่วงๆที่เขียนว่า generate question นะครับ เอ ไอ ก็จะทำการประมวลผลนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาเมื่อกี้นะครับ ประมาณ สาม นาทีหรือน้อยกว่านั้นนะครับ เราก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้ข้อคำถามแบบง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆนะครับ ในระหว่างที่รอก็ ตอนแรกว่าจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งแต่ว่าเห็นไหมครับว่ายังไม่ทันได้ร้องเพลงเลย เอ ไอ ก็ประมวลผลให้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ดีนะว่า เอ ไอ ประมวลผลก่อนถ้างั้นจะร้องเพลงรอสักเพลงหนึ่งนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการตั้งค่าได้เลยนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ก็คือการใส่ชื่อของเกมนะครับ แล้วก็ใส่หน้าปก แต่ว่าตรงนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ อ๋อ มันต้องให้ใส่ทั้งหมด สี่ ตัวอักษรขึ้นไปนะ นี่นะครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าข้อคำถามที่ได้มาจะเป็นแบบที่เป็น multiple choice เท่านั้น แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ได้ แปด ข้อแบบสวยๆ งามๆ ตรงนี้เลย เรามาอ่านทบทวนดูนะครับว่าใช้ได้ไหม มีคำตกคำผิดคำถูกไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดในเว็บไซต์ที่เรานำมาเนี่ยมีการใช้คำที่ถูกต้องไม่มีการสะกดผิดนะครับ ตอนที่ เอ ไอ มันดึงข้อมูลเพื่อมาสร้างชุดของข้อคำถามเนี่ย มันก็จะอิงตามเนื้อหานั้นๆ ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ผิดนะครับ พูดง่ายๆว่า input ถูก process ถูก ไม่มีทางเลยครับที่ output จะผิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น input ถูก process ถูก แล้วก็ output เนี่ยถูกแน่นอนนะครับ แต่ก็อาจจะต้องมีการเช็คดูเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค ในที่นี้ผมก็จะลองเลื่อนดูในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการนำลิงก์ของเว็บไซต์มา ต่อไปเราไปดูแบบคลิปวิดีโอบ้างจะเป็นยังไงครับ เอาละครับทีนี้เรามาลองในแบบของคลิปวิดีโอกันบ้างดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากจะชวนไปพิสูจน์ สอง แบบด้วยกัน แบบที่ หนึ่ง คือวิดีโอที่ไม่มีซับไตเติลหรือไม่มีคำบรรยาย ซึ่งผมเดาไว้ในใจว่าไม่ได้ ผมเดาไว้ว่าไม่ได้ แต่ก็อาจจะผิดก็ได้นะครับ กับคลิปวิดีโออีกแบบหนึ่งคือคลิปวิดีโอที่มีซับไตเติลอันนั้นผมเดาว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอที่ไม่มีซับไตเติลก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ของ The Standard Podcast นะครับ ผมจะลองกดนะนำคัดลอกลิงก์ไปนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางในส่วนของ Upload Link ตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่เขียนว่า Upload Create with YouTube Upload Link นะครับ แล้วนำลิงก์มาวาง หลังจากนั้นผมจะเลือกเกรดนะครับโอเค ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเกรดห้า แล้วก็ตรงนี้จะเลือก subject เป็น science นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเลือกเป็น ห้า ข้อนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองมากด generate question ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ผมเดาว่าไม่ได้ ถ้าได้ก็คือยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แสดงว่าวิดีโอไหนก็ได้ ไม่ว่าจะมีซับไตเติลก็ได้ ไม่มีซับไตเติลก็ได้ จริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับ ถ้าไม่ได้มันน่าจะแจ้งเตือนข้อผิดพลาดหรือว่า error ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ บอกเลยชัดเจนว่าวิดีโอนี้ไม่มีซับไตเติลเมื่อกี้มันขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวจะ print screen ออกมาโชว์ตรงนี้ครั้งหนึ่งปึ้งนะครับ นี่นะครับคือคำอธิบายที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาบอกว่า
A few moments later.
นี่นะครับคือคำบอกจากระบบหรือว่าตัวของเว็บไซต์ Quizizz นะครับ เมื่อเรานำวิดีโอแบบไม่มีซับไตเติลนะครับ มันจะขึ้นคำภาษาอังกฤษบอกว่า this video does not have a transcript please try with another video นะครับ คือพูดง่ายๆว่า โอ้ ผมเสียใจด้วยนะ วิดีโอนี้มันไม่มีคำบรรยาย คุณกรุณาเลือกวิดีโออื่นๆ ที่มีคำบรรยายก็แล้วกันนะนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ คือสรุปง่ายๆว่าวิดีโอที่จะนำมาใส่แล้วให้ เอ ไอ มัน generate หรือว่าสร้างข้อคำถามออกมาได้ ต้องเป็นวิดีโอที่มีคำบรรยายหรือ Subtitle หรือ Transcript นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปนำวิดีโอนั้นมาเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็จะขอเลือกวิดีโอเดิมเกี่ยวกับ growth mindset นะ ซึ่งได้เตรียมไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาครับนำลิงก์มาวาง แล้วก็เลือกเกรดนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเกรดห้าเหมือนเดิม ตรงนี้จะเลือกเป็นเกี่ยวกับอื่นๆนะครับ อ่า ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเลือกเป็นแค่ ห้า ข้อพอนะครับ แล้วกด generate question ครับ ก็รอไม่นานนะครับ น่าจะประมาณ สองถึงสาม นาที หรือไม่ก็ หนึ่ง นาทีนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็แป๊บเดียวนะ ระบบมันก็ทำการประมวลผลนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคมาละนะครับ เขาบอกว่าคุณอย่ากด refresh หน้านะกำลังจะได้แล้วนะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จิบน้ำนะครับ เย็นๆรอสักแก้วหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เลยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ออกมา ห้า ข้ออย่างสวยงาม ซึ่งตรงนี้เราก็มาใส่ชื่อของเกม ใส่ชื่อของข้อคำถามหรือจะสร้างเพิ่มเติมก็ได้ หรือจะมีการปรับตรงนี้นะครับ ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของคะแนนนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ และนี่แหละครับก็คือ เอ ไอ ที่ว้าวว้าวว้าวและเจ๋งมากๆในเว็บไซต์ quizizz dot com เป็นประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมครับผม เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์และเป็นเนื้อหาที่ดีนะครับ และสามารถหยิบประโยชน์หรือนำไปปรับใช้ได้จริงเนี่ย ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปบนเพจ Facebook นะครับ ไปบน Facebook ของทุกท่านด้วย หรือจะส่งไปที่ ไลน์ ของเพื่อนๆก็ได้ เพื่อที่จะกระจายต่อหรือส่งสิ่งดีๆสิ่งนี้นะครับไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามท่านใดที่เพิ่งเข้ามารู้จักกัน หรือแม้กระทั่งรู้จักกันมานานแล้วแต่ยังบ่ได้กดติดตามให้กันนะครับ ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ แต่มีความหมายมากๆกับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ทุกท่านครับอย่างที่เกริ่นไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทกับเว็บไซต์ต่างๆ มาก เมื่อก่อนโดยส่วนตัวแล้วผมเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับ เอ ไอ เลยนะครับ ก็ได้ยินแล้วก็ฟังหูไว้หู แต่ว่าตอนนี้ลองปรับความคิดเล็กๆน้อยๆว่าเฮ้ยในเมื่อเราหนีมันไม่ได้ ดีกว่าไหมถ้าเราจะเปิดใจให้กับ เอ ไอ แล้วให้ เอ ไอ มาเป็นเพื่อนในการช่วยเหลือเรา ในการที่เราจะได้ประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็มีเวลาไปทำงานอื่นๆที่มีความสำคัญและมีความหมายมากยิ่งขึ้น ส่วนงานไหนง่ายๆนะครับ งานไหนที่สามารถให้ เอ ไอ ช่วยได้ เราก็ให้ เอ ไอ ช่วย ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้การใช้งาน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านในการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับ และเชื่อว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น จะนำไปสู่สิ่งที่ดีหรือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน Teachdent Share เป็นกำลังใจให้นะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วยังไงก็อย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Teachdent Share ครับ